พี่ทำยังไงให้อ่านหนังสือได้นาน ฝึกครับผม ฝึกอ่านนะ ฝึกอ่านทีละนิดครับ เพิ่มเวลาไปเรื่อยๆ หลักการก็คือ เริ่มจากเท่าที่อ่านไหวก่อนนะครับ ก็อ่านแล้วก็พัก แล้วก็เพิ่มเวลาไปเรื่อยๆครับ พอสักพักก็จะอ่านได้นานๆ นานขึ้นเองเหมือนวิ่งแหละครับ เหมือนวิ่งปกติ ถ้าเราอยากวิ่งใช่ไหม ถ้าใครเคยฝึกวิ่งก็จะรู้ว่าวันแรกๆเราก็จะวิ่งได้น้อยมาก เราก็ต้องเพิ่มระยะขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าไอ้1โลแรกเนี่ย มันก็ใช้เวลาแบบหลายวันแหละ เป็นอาทิตย์เป็นเดือนกว่าที่จะวิ่งได้หลายกิโลมากขึ้นหรือนานขึ้น ก็ต้องประมาณนั้นแหละครับ ฝึกเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆ จริงๆความยากของการอ่านหนังสือได้นานเนี่ย ไม่ใช่เวลาด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเรานี่แหละ ตัวเรามันจะหลุดโฟกัส อยากไปทำอย่างอื่นแทน อย่างเช่น อ่านแป๊บๆก็มีแจ้งเตือนมือถือมาก็แวะอ่าน เอ้ย แวะหยิบมือถือมาเล่นก็ยาวเลย ทีเนี้ย รู้ตัวอีกทีก็ผ่านเวลาไปชั่วโมงแล้ว พอจะกลับมาอ่านอีกทีก็ไม่มีไฟแล้ว อะไรประมาณนั้นนะ มันจะทำให้อันนั้นแหละคือปัญหาจริงๆของการอ่านหนังสือนะครับ